ปุ๊กลุกบอกสถานะไมค์สถานะยังแค่เพื่อน วอนแฟนคลับอย่าเพิ่งด่านางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์มาร่วมงานบวงสรวงละครวิวาห์ฟ้าแลบณบริษัทพอดีคำซอยรามคำแหง 140 และให้สัมภาษณ์ถึงโมเมนต์งานฉลองวันเกิดที่มีเพื่อนมาร่วมอวยพรในงานเกินความคาดหมาย แถมงานนี้เพื่อนชายคนสนิทอย่างพระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดชก็เนรมิตงานให้ถูกอกถูกใจจนเจ้าตัวต้องออกปากชมว่าเรียนรู้ขึ้นวันเกิดครบรอบอายุ 32 ปีเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมาจริงๆตนตั้งใจจัดเล็กๆชวนเพื่อนมาไม่กี่คนแต่พอเอาเข้าจริงก็อดที่จะชวนเพื่อนที่สำคัญในชีวิตคนอื่นๆไม่ได้ 3-4 กลุ่มเลยจบที่ประมาณ 40 คนปีนี้ถือเป็นปีแรกที่ไม่มีคุณแม่ในชีวิตตอนแรกอยากกินข้าวแค่ 3 คนในครอบครัวแต่กลัวจะอยู่ในโมเมนต์เศร้าจึงเลือกจัดแบบมีคนอื่นด้วยซึ่งก็ช่วยทำให้ลืมเรื่องเศร้าๆไปได้ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไม่มีเลยค่ะใช้เงินไปมากเลยในปีที่ผ่านมาปีนี้ก็เลยไม่ได้ให้ของขวัญตัวเองเท่ากับการที่เรามีเวลาอยู่กับคนที่เราอยากขอบคุณเขาในวันที่ผ่านมาของเราคือมันมีช่วงที่เราใช้เงินหนักมีช่วงที่เราเก็บพักแล้วคือปีที่ผ่านมาค่ารักษาพยาบาลคุณแม่โหดมากมันก็เลยเป็นปีที่เรารู้สึกว่านอกจากไม่ใช่แล้วเรายังต้องหาเพิ่มซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเป็นปีที่เราชิวๆกับการหาเงินมีงานไม่ชอบบางอันก็ไม่รับปีนี้ของเราเรียกว่ารับหมดก็ไม่เชิงแต่เราคิดว่าอาชีพเรามันเป็นอาชีพที่ขึ้นอยู่กับลูกค้าขึ้นอยู่กับความโควิดก็เลยเป็นปีที่ตั้งหน้าตั้งตาไปอีก part หนึ่งคือทำธุรกิจของตัวเองด้วยก็เป็นปีที่รู้สึกว่าเงินสำคัญหนุ่มไมค์ก็เซอร์ไพรส์นางน่ารักคือหนูรู้สึกว่าถ้าจะต้องจัดวันเกิดไม่เคยจัดแล้วรู้สึกเหนื่อยเพราะแค่ดูแลเพื่อนหลายๆคนก็เหนื่อยแล้วแล้วเราเป็นคนแคร์คนอื่นเหมือนชวนเพื่อนมาจะรู้สึกว่าเราแค่ต้องการให้เขารู้นะว่าสำคัญแต่ในทางกลับกันเราเหนื่อยที่เราต้องดูแลทุกๆคนให้เขาไม่เหงาเพราะเราเป็นแม่งานแต่จะให้เรามาจัดงานจัดร้านเองดิวเองเรารู้สึกเหนื่อยแต่อันนี้ไมค์เขาบอกว่าจะไม่เป็นไรเดี๋ยวไมค์คุยให้เพราะว่าเจ้าของร้านรู้จักกันและเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วคือเรารู้ว่าอาหารดีแต่เราไม่รู้ว่าจะมีการจัดโต๊ะมีลูกโป่งถึงบอกว่าเพื่อนด่าเพราะเพื่อนใส่กางเกงขาสั้นมาเพราะว่าเราบอกว่ากินข้าวกันชิวๆประทับใจอะไรไหมจัดให้หนูรู้สึกว่ามันเกินคาดเพราะว่าในมีเรื่องเซอร์ไพรส์ไมค์จะเป็นผู้ชายที่ไม่ได้ซับซ้อนแต่รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าเรียนรู้เราเยอะขึ้นนะเนี่ยเพราะหนูเป็นคนที่ชอบ detail ซึ่งเขาทำให้อย่างเช่นดอกไม้ที่วางบนโต๊ะไม่ใช่ว่าเอามาแค่ตั้งๆคือดูก็รู้ว่ามันผ่านการคิดมาแล้วอาหารก็ใส่ใจใส่ชื่อของแขกที่มางานให้ และรู้ว่าเราชอบอะไร สถานะขยับหรือยัง คือชอบให้แม่มาขอค่ะ ยิ้มเขิน ระวังเขาไปขอนะคะ ยังค่ะ ก็ชิวๆค่ะ เหมือนปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าหนูเหนื่อยเหมือนกัน เป็นปีที่นับหนึ่งใหม่ในหลายๆเรื่อง อย่างเช่น การเงินที่ไม่เคยเอาจริงเอาจังในการหาเงิน ก็รู้สึกว่าในวันที่แม่เรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินที่มันมากพอ เรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งข้างหน้ามีคนหนึ่งในครอบครัว เราก็ต้องอยู่ในสภาวะแบบนี้ เราต้องมีเงินมากพอให้เท่ากับชีวิตของเขา ปีนี้เลยคิดว่าเงินสำคัญกับเราจริงๆนี่ว่า และไมค์เขาเข้าใจค่ะ เขาเป็นคนดีมากๆ เขาให้กำลังใจตลอด ไม่ว่าเราจะเหนื่อยจะยุ่งแค่ไหน ไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไมเราอย่างนั้นอย่างนี้ เขาบอกให้เราเต็มที่และเป็นกำลังใจให้ ไม่เคยเรียกร้องขอเวลาเป็นเพื่อนที่ คือไมค์เขาเชื่อมั่นในทุกอย่างที่หนูทำ ถ้าหนูไม่เวลา หนูก็คงติดต่อมากกว่านี้ ถ้าช่วงไหนเหนื่อยยุ่ง เขาก็จะ support ก็ถือว่ายังเป็นเพื่อนชายที่สนิท ใช่ค่ะ ก็อย่าเพิ่งด่ากันนะคะ หัวเราะ หนูเป็นคนที่อยากให้มันพร้อมจริงๆ เพราะหนูคิดว่าชีวิตคู่มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย คือแฟนคลับอาจจะคิดว่ากักสถานะหรือเปล่า หนูก็เข้าใจ แต่หนูเชื่อว่าสักวันหนึ่ง คุณก็จะค่อยๆเข้าใจเอง เพราะบางทีรูปแบบความรักมันอาจไม่ใช่รูปแบบสถานะที่ทุกคนคาดหวัง แต่ทำอะไรหนูก็ให้เกียรติเขาเต็มที่ เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน